แฮ่กลืนโดยเฮียอ้วนจากร้านไตรพรนะครับแต่ละแพ็คของเรานะครับจะบรรจุแฮ่กลืนไว้หกลูกนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มบ๊วยน้ำจิ้มบ๊วยเป็นทำมาจากบ๊วยแท้ๆนะครับเป็นสูตรที่เฮียอ้วนทำเองเลยนะครับหกลูกเราจะหั่นได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ชิ้น เนี่ยก็ได้จำนวนเยอะพอสมควรนะครับมันเท่ากับจานเปจานใหญ่ๆจานหนึ่งเวลาเราไปทำทานกันตามภัตตาคารนะครับ เรื่องเล่าข้างเขียงครับกลับมาพบกับท่านอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้เฮียจะมาพูดเกี่ยวกับพวกเครื่องปรุงต่างๆที่เฮียใช้ในการประกอบอาหารของเฮียนะครับที่เป็นข้อสงสัยของพวกของเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปมากมายนะครับอยากรู้ทั้งเกี่ยวกับเรื่องแป้งต่างๆที่เฮียใช้พวกน้ำมันพวกเหล้าจีนอะไรต่างๆเฮียก็จะนำมาแก้ข้อสงสัยของเพื่อนๆนะครับเป็นเรื่องๆไปวันนี้นะครับก็จะเริ่มจากมันคือแป้งก่อนนะครับ แป้งที่ใช้ในการประกอบอาหารต่างๆในครัวนะครับมีอยู่มากมายนะครับทั้งอาหารคาวทั้งทำอาหารหวานขนมต่างๆแต่วันนี้เฮียจะมาพูดเกี่ยวกับแป้งในการทำอาหารคาวนะครับโดยเฉพาะที่ใช้ในคลิปสอนทำอาหารต่างๆของเฮียนะครับว่าเออมันมีคุณสมบัติยังไงใช้ทำไมแล้วก็ใช้ยังไงนะครับเฮียก็จะแบ่งแป้งครับเป็นตามวัตถุประสงค์ของเฮียในครัวของเฮียนะครับตามประสบการณ์ของเฮียไม่ได้อิงวิชาการนะครับเฮียจะแบ่งเป็นฝั่งขวานี่ครับเป็นแป้งที่ใช้สำหรับทอดนะครับก็จะประกอบด้วยพวกแป้งสาลีนะครับหรือว่าแป้งหมี่แล้วก็แป้งพวกแป้งทอดกรอบนะครับพวกแป้งเทมปุระนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายนี่นะครับก็จะเป็นแป้งที่ใช้สำหรับเพิ่มความเหนียวให้อาหารหรือความเงางามให้อาหารนะครับก็จะประกอบด้วยแป้งมันสำปะหลังแป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งมันฮ่องกงนะครับแต่วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับฝั่งขวาก่อนนะครับคือแป้งหมี่กับแป้งทอดกรอบนะครับเดี๋ยวเฮียจะเน้นคุณสมบัติของสองอันนี้ให้ฟังนะครับ ครับแป้งหมี่หรือแป้งสาลีนะครับมันก็จะมาทำมาจากข้าวสาลีนะครับสีมันก็จะออกมาขาวนวลๆไม่ได้ขาวจั๊วะหรือขาวใสแบบพวกแป้งที่เป็นทำมาจากแป้งมันนะครับ เนื้อมันจะหยาบหน่อยมีหลายเกรดนะครับทั้งแบบหยาบมากหยาบน้อยแล้วก็แบบละเอียดนะครับตามวัตถุประสงค์ที่จะใช้ซึ่งส่วนใหญ่ในวงการเบเกอรี่หรือขนมต่างๆก็จะใช้เกรดต่างๆกันจะเลยจะมียี่ห้อเยอะแยะแต่ในครัวของอาหารคาวนะครับของโดยเฉพาะของเฮียนะครับเฮียจะเลือกใช้แต่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับซึ่ง ที่ถุงมันก็จะเขียนว่า all purpose flour นะครับหรือว่าบางอันมีภาษาไทยยังเขียนว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับจะเป็นแป้งแบบเกรดกลางนะครับ เป็นการผสมระหว่างแป้งหยาบกับแป้งละเอียดนะครับเวลาไปซื้อตามตลาดนะครับเรามักจะเรียกว่าแป้งว่าวนะครับอย่าลืมนะครับแป้งว่าวหรือแป้งตาว่าวนี่นะครับ มันจะใช้ได้พอดีกับการนำมา เคลือบผิวอาหารวัตถุดิบของเรานะครับ ที่ก่อนที่จะนำไปทอดนะครับ ให้ทอดออกมาแล้วเหลืองสวยเนื้อแน่นขึ้น เช่นนำไปทอดปลาทอดกุ้งหมูไก่หรือเนื้อสัตว์ต่างๆ แม้แต่พวกผักนะครับ ก็ทำให้ทอดออกมาแล้วเหลืองกรอบน่าทานนะครับ วิธีใช้นะครับก็จะใช้ทำได้สองแบบนะครับ คือทำเป็นแบบแห้งก็ได้ อันนี้นะครับจะมาโรยบนอาหารนะครับ ที่จะทอดแบบแห้งๆให้เคลือบบางๆ เพื่อสีของอาหารที่ทอดออกมาจะเหลืองสวย แล้วก็ไม่ติดกระทะก็ทอดง่ายขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะทำให้วัตถุดิบของการทำอาหารของเรานะครับ ทั้งเนื้อสัตว์หรือผักต่างๆ ออกมามีเนื้อหนาขึ้นกรอบขึ้น แล้วก็ต้องนำแป้งสาลีนี้นะครับ ไปผสมกับน้ำแล้วก็ให้มันเป็นแบบว่าข้นๆเหมือนกับคล้ายๆกับนมข้นหวานนะครับ แล้วก็นำวัตถุดิบที่จะอาหารของเราที่จะมาทอดนะครับ ลงไปจุ่มเคลือบในน้ำผสมแป้งอันนี้นะครับ ก่อนที่จะนำไปทอดมันก็จะออกมาฟูกรอบกว่าการที่เราจะโรยด้วยการทอดแบบแห้งๆนะครับ แป้งที่ช่วยในการทอดอีกอย่างหนึ่งในครัวของเฮียนะครับ ก็คือแป้งทอดกรอบนะครับ หรือแป้งเทมปุระหรือที่ท้องตลาดทั่วไปก็รู้จักกันก็จะเรียกเป็นว่าแป้งแป้งโกกินะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อโกกิเสมอไปนะครับ แป้งทอดกรอบก็คือแป้งสาลีที่บริษัทผู้ผลิตนะครับ เอาไปผสมกับผงฟู แล้วก็ปรุงรสชาติต่างๆครับ ให้สนองกับความต้องการของผู้บริโภค ตัวผงฟูในแป้งนี้นะครับ จะช่วยทำให้ของที่ทอดออกมานะครับ ฟูใหญ่ขึ้น กรอบขึ้น น่าทานขึ้นนะครับ ก่อนใช้นะครับ เราก็ต้องนำไปผสมกับน้ำก่อนตามสัดส่วนข้างซอง แต่ก็ ราคาของมันก็จะแพงกว่าแป้งสาลีปกติหลายเท่าอยู่นะครับ มีเคล็ดลับอันนึงนะครับ คือถ้าเราอยากให้อาหารที่ทอดออกมานะครับ กรอบนานขึ้น แล้วก็มีทิปคือว่าเราไปผสมกับน้ำเย็นจัดๆนะครับ จะช่วยให้อาหารทอดกรอบของเรานะครับ กรอบขึ้นแล้วก็กรอบนานด้วย แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับ ที่เฮียสอนไว้บ่อยๆ คือการทอดสองครั้งนะครับ จะช่วยไล่ไอน้ำมันออกไป โดยการที่เราทอดครั้งแรกแล้วเราขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันก่อนทีหนึ่ง แล้วก็เปิดไฟร้อนๆนะฮะ แล้วก็เอาอาหารที่เราจะทอดลงไป จ่ายไป ทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาหารของทอดน้ำมันต่างๆ เหล่านี้มันก็จะอมน้ำมันลดน้อยลง แล้วก็กรอบนานขึ้นนะครับ คลิปวันนี้ก็ยาวหน่อยก็อาจจะต้องทำเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับการที่จะทำแป้งที่ใช้ทำให้อาหารเหนียวขึ้นแล้วก็เงาขึ้นนะครับ ก็ติดตามคลิปต่อไปของเฮียได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ